สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่เพจเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้นะคะนุชจะมานำเสนอสินค้าที่บอกเลยว่าสวยงามทุกชิ้นลูกค้าค่ะแล้วราคานะเป็นราคาพิเศษ เฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะ ลูกค้าอยากได้อยากชมสินค้าชิ้นไหนนะคะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอหรือโทรจองที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ถ้าแอดไลน์มานะลูกค้าจะได้ของเร็วมาก หรือยังไง ใครอยากชมเป็นอะไรหรืออยากให้นุชมารีวิวอะไรนะคะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ บริการจัดส่งของทางร้านเป็นบริการจัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะ หรือคุณลูกค้าอยากได้ส่งด่วนนะคะ ทางร้านก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ต่างประเทศส่งไหมส่งค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอบนี้เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า บอกเลยว่าสวยทุกชิ้นค่ะ
มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะ พระสมเด็จนะคะ กรอบทอง เก้าสิบ น้ำหนักชั่งรวมองค์นี้อยู่ที่ สิบจุดสาม กรัม องค์นี้นะคะลูกค้าขาประเมินทองออกมาแล้วนะ ไม่ต่ำกว่า หกพัน บาทแน่นอน มาดูกันใกล้ๆ เป็นพระสมเด็จ โอ้โห ทรงนี้ไม่ค่อยเห็น ทองเก่าทองโบราณนะคะลูกค้า พลาสติกมีรอยการใช้งานปกตินะ เป็นทอง เก้าสิบ นะคุณลูกค้าคะ ใครชอบหรือใครนับถือหรือใคร สะสมอยู่แนะนำค่ะ องค์นี้เก่าจริง นุชขอปล่อยองค์นี้เช่าบูชาต่อในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยมาก เป็นทองเก่าทองโบราณจริงลูกค้าค่ะ ผ่านการใช้งานมาจริงนะคะลูกค้า ประเมินทองออกมาแล้วนะ ไม่ต่ำกว่า หกพัน บาทแน่นอน สำหรับองค์นี้นะ มาต่อกันที่องค์นี้หลวงพ่อเงินค่ะ น้ำหนักชั่งรวมที่ สิบแปดจุดแปดสี่ กรัม องค์นี้ประเมินทองออกมาแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน บาทแน่นอน เพราะทองหนามากลูกค้าค่ะ กรอบทองคือหนามากค่ะ หลวงพ่อเงินกรอบทอง เก้าสิบ ลูกค้า สวยอะ พลาสติกไม่มีรอยเลยทั้งหน้าและหลังค่ะ องค์นี้ถ้าใครสนใจอยากเช่าบูชาต่อนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอนะ หรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ องค์นี้ค่ะนุชขอปล่อยให้เช่าบูชาต่อในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใครชอบนะคะ หรือว่าถูกชะตาองค์นี้ หรือมองหาพระพุทธคุณไว้หนุนนำนะคะ แนะนำเลยค่ะ องค์นี้สวยจริง มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะ องค์นี้หลวงปู่ทวดนะคะ น้ำหนักชั่งรวมองค์นี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดหก กรัม องค์นี้ลูกค้าขา ทองหนาจริง ประเมินทองออกมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกพันหกร้อย บาท ทำไมนุชถึงกล้าพูดขนาดนั้น ลูกค้าดูทองนะ แล้วองค์ใหญ่ด้วย สวย องค์นี้บอกเลยว่าสวย จากวัด อะไรเนาะ ใครพอทราบข้อมูลนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ พลาสติกไม่มีรอยทั้งหน้าและหลังและเป็นทองเก่าทองโบราณค่ะลูกค้าค่ะ วันนี้นุชปล่อยให้เช่าบูชาต่อเพียง หนึ่งหมื่น เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ องค์นี้ถูกใจไหม ถ้าถูกใจนะคะลูกค้า แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ ทักหา inbox ได้เลยนะคะ หรือโทรจองสินค้าก่อนได้ ถ้าใครจะมาชมสินค้าที่หน้าร้านนะ สามารถเข้ามาชมได้ค่ะ ร้านอยู่แถวเดอะมอลล์ท่าพระนะ โทรจองคิวก่อนได้เลยค่ะ เบอร์ด้านบนนะคะ มาต่อกันที่องค์นี้หลวงพ่อโสธรลงยาสีเหลืองค่ะ น้ำหนักชั่งรวมที่ สิบสองจุดหกหก กรัม องค์นี้คุณลูกค้าขา ของจริงคือสวยมาก ทองหนา อันนี้นะคะน่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้า สิบเก้า ห้าสิบเจ็ด องค์นี้ต่อโค้ดด้วย หลวงพ่อโสธรเนื้อด้านในเป็นเนื้อสีเงิน อุ้ยสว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 ย สวยมาก องค์นี้สวยมาก เอาจริงว่านุชไม่รู้หรอกนะว่าอันนี้ของจริงหรือของปลอม แต่นุชบอกเลยว่าองค์นี้สวย ชอบชอบเป็นการส่วนตัว องค์นี้นะคะลูกค้าค่ะ ใครรับเช่าบูชาต่อนะ นุชขอปล่อยองค์นี้เพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วิธีการชำระเงินนะคะลูกค้าแคปหน้าจอนะ แล้วทักเข้าไปหาใน inbox หรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยค่ะ มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะ พระสมเด็จกรอบทอง เก้าสิบ น้ำหนักชั่งรวมที่ สิบสี่จุดสี่สี่ กรัมนะคะลูกค้าค่ะ สวยมาก เป็นฐาน เก้า ชั้นนะคะ โอ้โห องค์นี้องค์ใหญ่และสวยค่ะ สุดยอดอะองค์นี้สวยมาก เป็นฐานเก้าชั้น ทำไมนุชถึงรู้คะ นุชนับค่ะ นั่งนับเมื่อสักครู่นี้เลย องค์นี้นะคะ ใครชอบนะคะ นุชขอปล่อยให้เช่าบูชาต่อในราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยและดีองค์นี้สวยมาก ราคาดีมาก โอ้แค่ทองก็คุ้มแล้วประเมินทองออกมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกพัน บาทแน่นอน ทองคือสวยลูกค้าค่ะ ทองก็หนานะ ถ้าเป็นเลี่ยมทองสมัยเนี้ยน่าจะแพงอยู่นะหลวงพ่อพวน น้ำหนักชั่งรวมที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ กรัม หลวงพ่อพวนลูกค้าค่ะ องค์นี้ต่อโค้ด ต่อรหัสด้วย เป็นทองเก่าทองโบราณ และที่สำคัญเป็นทองยกซุ้มด้วย ทองหนามาก เนื้อด้านในเป็นสีเงินค่ะ องค์นี้สวยจริง แล้วลงยาด้วย โอ้ยสวยอะ ทองยกซุ้มด้วย อื้อหือ องค์นี้นะคะ ใครรับบูชาต่อนะนุชให้ไปเลยเพียง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สวยนุ่มหมดเลยว่าองค์นี้สวยค่ะองค์ต่อมาเป็นเสด็จพ่อรอเก้า องค์นี้นะคะ น้ำหนักชั่งรวมที่ สิบสองจุดเก้าห้า กรัม โอ้โห องค์นี้นุชบอกเลยว่าเก่ามาก แล้วสวยมาก เดี๋ยวนุชให้ดูด้านหลัง ด้านหลังคือสวยค่ะลูกค้าค่ะ ด้านหน้าว่าสวยแล้ว นี่ด้านหลังมีจีวร โอ้โห องค์นี้เก่าเก่าเก่าจริง สวยจริงกรอบทอง เก้าสิบ ค่ะลูกค้า น้ำหนักชั่งรวมที่ สิบสองจุดเก้าห้า กรัม องค์นี้นะคะ นุชปล่อยให้เช่าบูชาต่อในราคา เอาไปเลยค่ะ เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นเองค่ะ สวยนะคะลูกค้า ข้อมูลที่หามาประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือเท่าไหร่ยังจำไม่ได้แล้วแต่สวยจริงสวยจริง หรือถ้าใครทราบ พอทราบข้อมูลนะคะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้นุชหน่อยนะ เป็นความรู้ เป็นความรู้ มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะ พระไซพี่นาง สวยมาก กรอบทอง เก้าสิบ น้ำหนักชั่งรวมที่ แปดจุดสี่สาม กรัมค่ะลูกค้าค่ะ มาชมกันใกล้ๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิบสาม ตุลา ถ้านุชอ่านชื่อพระผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้า อุ้ยองค์นี้สวย องค์นี้สวย องค์นี้เอาไปเลยค่ะ เพียง เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใครรับนะคะลูกค้าสามารถแคปหน้าจอตรงตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ ที่ร้านบอกแล้วว่าหมดแล้วหมดเลยไม่มีมาต่อนะ มาต่อกันที่องค์นี้ องค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์ขนาดเล็กลูกค้าเล็กมาก องค์นี้นะคะน้ำหนักชั่งรวมที่ เจ็ดจุดสี่ห้า กรัม แล้วลูกค้าขามาดูทอง องค์นี้ประเมินทองออกมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกพัน บาท น้องนุชพูดเกินไปหรือเปล่า คุณลูกค้าขาดูทอง แล้วเป็นทองเก่าทองโบราณสวยมากค่ะ ด้านหลังเหมือนพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ องค์นี้ค่ะ นุชขอปล่อยให้เช่าบูชาต่อเอาไปเพียง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ สวยอะองค์นี้ เป็นองค์เล็กแต่สวยมากลูกค่ะ ราคาโคตรดี เอาแค่ทองเนี่ยก็คุ้มแล้วค่ะ เอาแค่ทองไปก็คุ้มแล้ว แคปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าได้นะคะลูกค้าค่ะ ถ้าใครเห็นแล้วแบบ อุ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูหมดนะคะ มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อผงกรอบทอง เก้าสิบ น้ำหนักชั่งรวมองค์นี้ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด กรัม สวยอะลูกค้าดูพลาสติกไม่มีรอยเลย องค์นี้นะคะ นุชปล่อยให้เช่าบูชาต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยมาก ทองเก่าทองโบราณนะคะ เป็นทอง เก้าสิบ ค่ะ องค์นี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ สินค้าที่ร้านนะคะลูกค้าเป็นสินค้ามือสองหลุดจำนำมา แต่มีแต่เกรดพรีเมียมเท่านั้นเลยคัดสรรมาให้คุณลูกค้าแล้วโดยเฉพาะค่ะ มาถึงกันที่องค์สุดท้ายของเราในคลิปนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ชมมาทั้งคลิปแล้วมีองค์ไหนที่ชอบถูกใจไหม ถ้าชอบถูกใจองค์ไหนนะคะลูกค้าคะแคปหน้าจอหรือโทรจองก่อนเลย ถ้าแคปไม่เป็นโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะลูกค้า
เป็นยังไงกันบ้างคะจบลงกันไปแล้วนะคะกับคลิปที่ผ่านมาเป็นยังไงมีชิ้นไหนถูกใจไหมหรือว่ายังไม่มีชิ้นถูกใจอยากให้นุชเอาอะไรมารีวิวเป็นคลิปต่อไปแจ้งนุชได้นะคะน้องนุชคะพี่อยากชมอันนั้นอันนี้แจ้งนุชได้นะน้องนุชขาพี่อยากได้แบบเพชรสวยๆแจ้งนุชได้ทุกชิ้นเลยยังไงลูกค้าอย่าลืมแอดไลน์มานะคะที่แอดมีตัวแอดนำหน้านะ เอ็ม เค จี อี เอ็ม นะคะลูกค้าคะมังกรเจมส์แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะลูกค้าเดี๋ยวคลิปนี้นุชต้องขอจบก่อนนะคะรอบรอบหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ